ผมเป็นคน จัดตารางเวลา
กรรมเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่ช่วยเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันว่าพวกเราชาวนครนายก
ถนนสามเสนเขตดุสิตกรุงเทพมหานครผู้เสนอรายเดียวที่ประชุมมีมติหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการ ชุดนายกคนที่สองปฏิได้เสนอให้นายสายหยุดบุญศรีโดยที่ประชุมเห็นชอบประธานคณะกรรมการสมาคมชุดนี้มีจำนวนกี่คนเสนอที่เสนอแต่คนเป็นคณะกรรมการสมาคมโดยจะดำเนินงานตามกลยุทธ์โครงการจักร
ยังมีกำลังดูแลช่วยเหลือได้แต่การกระทำทุกอย่างนั้นเป็นการ แบ่งปันแบ่งปันหรือแบ่งเบาภาระ ของท่านผู้ปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการมอบทุนการศึกษา แต่เครื่องเราต้องดูแล เพื่อให้ลูกหลานของเรานั้นเที่ยวเทียบเท่ากับจังหวัดอื่นๆที่เขามีฐานะดีแต่จังหวัดเราก็พยายามขับเคลื่อน ด้วยแรงใจของท่านสมาชิกดีกรรมการดีพระเถรานุเถระต่างๆทุกรูป พอเราพูดถึงท่านเข้าใจเลยว่า เราก็มอบปริญญาตรีระดับระดับปริญญาตรีนะฮะเป็นปีสุดท้าย และสมาคม เพราะเราทำในภาพรวม
คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่ ที่คนทำงานมากขึ้นเนี่ยเราก็จะได้คน ได้คนคุณภาพเข้ามาได้ ได้
แต่ละอำเภอนะคะเช่นบ้านนาองครักษ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปสรรหาอนุกรรมการเพราะฉะนั้นวันนี้อาจ
จ่ายชำระค่าต่างๆแล้วเงิน
ขออนุญาต
ทำไม ทำไมผมนำเสนอเรื่องนี้เพราะผมอยู่ที่สำนัก
การตอบสนองที่ดีมาก และตรงนี้
ครับที่วันนี้ ได้รับเกียรติจาก นะครับผู้ที่นะครับเดินทางมาสมัครด้วยจิตใจนะครับมี
ทำไม ทำไมผมนำเสนอเรื่องนี้เพราะผมอยู่ที่สำนัก
การตอบสนองที่ดีมาก และตรงนี้
ครับที่วันนี้ ได้รับเกียรติจาก นะครับผู้ที่นะครับเดินทางมาสมัครด้วยจิตใจนะครับมี
กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง